สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหน้าไร่นะคะ ร้านหน้าไร่เขาจะทำผักสลัดปลูกเองนะคะ นะคะ แล้วก็มีอาหาร เป็นสเต็กนะคะ แล้วก็น้ำดื่มต่างๆ ให้ทานค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าข้างในเขามีอะไรทานกันบ้างค่ะนี่นะคะ ผักสลัดของหน้าไร่ โอ้โห งามจริงๆค่ะทุกคน งามมากๆจ้า นี่สีเขียว นะคะ มาทานสลัดของหน้าไร่ได้เลยจ้าก่อนเข้าไปในตัวร้านนะคะ ก็จะมีจุดถ่ายรูปสวยๆอยู่ค่ะ ไปถ่ายกันก่อนเลยไปแล้วค่ะ เราจะเข้าไปในตัวร้านกันแล้วนะคะ เขาก็จะมีเมนูแนะนำนะคะ สเต็กหน้าไร่ค่ะ สเต็กบราวน์ซอส สเต็กหมูพริกไทยดำ สเต็กหมู pork chop สเต็กหมูมันบด แล้วก็ผักขมอบชีสค่ะ เครื่องดื่มก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะ แล้วแต่ชอบกันเลยค่ะ มีทั้งปั่นและไม่ปั่นค่ะ ค่ะ เราก็สั่งอาหารไปแล้วนะคะ เรามาเริ่มทานกันเลยค่ะ วันนี้เราสั่งสเต็กหมูพริกไทยดำค่ะ สลัดทูน่า มันบด และผักขมอบชีสค่ะ แนะนำเมนูนี้เลยนะคะ มันบดค่ะ นุ่มแล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ จะทานแล้วนะคะและนี่คือผลงานของเราสองคนค่ะ มีนอร่อยมากขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ เมื่อทานเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้เวลาเก็บภาพนะคะ ถ่ายรูปกับมุมสวยๆของร้านสเต็กหน้าไร่กันเลยค่ะ ค่ะถ่ายรูปแล้วก็กินจนอิ่มแล้วนะคะ เราก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ ห่อกลับบ้านนะคะ ไปฝากลูกชายตัวเล็กกันด้วยค่ะ ใครอยากทานสเต็กนะคะ มีผักปลอดสารพิษสลัดอร่อยๆนะคะ
มี
ก็ฝากที่ร้านนี้เลยค่ะ ร้านหน้าไร่ค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กิ๊งกิ๊งกิ๊งกันด้วยค่ะ ครั้งต่อไปเราจะพาไปชิมร้านอะไรนั้น
จริงๆเราต้องไปถ่ายกับแก้วกาแฟนะมีน
ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ Jarukun channel ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
หน้าร้าน